สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง มาพบกับมิวกี้หน้าบูดอีกแล้ว สบายดีเด้อ
สวัสดีไหม
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีไหมลุงไหมสวัสดีไหม
ลมบุดีหน้าบูดแล้วพี่น้องบ่สบาย
ดีไหม สวัสดีป้าลุง <laughs> สวัสดีไหม
<laughs>
สวัสดี
บ่สบายถ่าย พาไปหาหมอผู้เช้านี่เนาะว่า อันลำไส้อักเสบป้ามยังติดผมขาวอยู่ชูยังเสียหัวนี่ที่จ้าหัวให้กะโตห้อนเนาะเพราะว่า
เข้า เข้า
ถ่ายถ่ายมือหนึ่งลายลบถ่ายคือผู้ใหญ่เจ็บท้องนะพี่น้องเป็นน้ำจุกจวกแล้วก็ เป็นหัวห้อนน้ำเป็นไข่น้ำแหละแต่บางเถื่อก็อ้วกน้ำ
ในแก้ม
แก้มแตกแห้งอะไร บางเถื่อก็อ้วกน้ำก็เลย ลมบดีเมื่อคืนนี่นอนกับเป็นรับเป็นฟันเลยว่ามิวกี้ เป็นช่องซัมมือเลยเนาะ เมื่อวานนี่ผัดคือว่าปกติ ถ่ายรอบเดียวปกติตอนเช้าวันมื้อนี้ผัดว่าถ่ายหลายรอบเลยเมื่อเช้านี่ก็เลยพาไปหาหมอแต่เช้าๆหัดกินยาแค่แท้ๆ
ตบมือไหม ตบมือ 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 ตบมือไหมตบมือ ตบมือ
ตบมือดูตบมือตบมือ ห่านถึงสีอารมณ์เสียแต่ก็ตบได้มือค่ะทุจ้าทุจ้า
ตบมืออีก ตบมืออีก
ทุจ้า
อันนี้เด้อพี่น้อง อืมตบมือ
หันแค่ถ้าได้ยานี่
ตบมือ
ให้กินยาให้โอกโอก
ต่อผสม
ให้กินเท่าไรกาเด้งคายทิม
ผสมกับนมให้เพิ่นกิน
มีแต่ใส่กับนม ใส่กับนมก็ยัง
ใส่กับนมเพิ่นกิน อืม
แตะแตะบางหูว่าผสมยาในนม
อืม เห็นหน้าอืม อืม
ก็ยังไม่อยากกินปานใดเลยในนมก็ได้
หน้าบูดแต่แท้ๆหึ หึ
บ่ม่วนในท้องแหล้ว บ่ม่วนในท้องเพราะลำไส้อักเสบ
หึ หึ
จัดยามาให้กินสามอย่างแล้วก็ อันเขาเอิ่นอีหยังอันให้กินแทนน้ำเปล่าน้ำเกลือน้ำเกลือ
มันก็คงเก่าป้าแต่บาทเนี่ย
แก้มแตกๆก็เลยอารมณ์บ่ดี เอาสิซะหัวหาฮอดบ่ได้ซะสิเสร็จโตให้ซื่อๆก็พอ ว่ากระโตฮ้อนอยู่ว่าผิดผิดของอันถ่ายดูนี่แหละ ก็เลยเฮ็ดให้มีไข้พร้อมโตฮ้อนพร้อม ก็เลยนอนกลางคืนกะบ่บ่ได้นอนคือมื้อแต่เก่า มีเมื่อคืนดีแล้วเพิ่นอึกกระถึก ถ่ายเท่าไรลบนะตั้งแต่ เที่ยงคืนมาหานี่ ไปไปกินนั่นน่ะไป จะใส่นมให้กิน ใส่นมก็ยังทานมกับชงนมปกติเลยเนาะลายเติบลายอ่อนเติบถ้าใส่นมน้อยๆแล้วก็ผสมยาลงไปก็แห้งบ่กินแล้ว แบบว่าอันแจ๊ะแจ๊ะมึงมันยาแบบ กลิ่นยาแล้วก็รสชาติของยาเข้มข้นโพดเนาะเพิ่นก็บ่กินเนาะ ต้องใส่นมหลายๆเพิ่นประมาณกินเทื่อหนึ่งสองเทื่อเพิ่นละจังเบิดนะ
เฮ็ดยังฮะ
เฮ็ดหยังลูก
เฮ็ดยัง
เด็กน้อยเด็กน้อยถ้าขี่ขี่แล้วอยากพร้อมลงได้ บ่ได้มัดผมให้
ยังไม่บิด
มัดผมให้ โอ้ยเฮ็ดยังลูกนะ
ถือตาไว้
ทุจ้าทุจ้าหายจอดรถเอาอุ้มเอาเนี่ย
ตาไว้ ถือตา
ทุจ้าทุจ้า
ถือตาตบมือก่อนตบมือก่อน
ทุจ้า
ตบมือ ตบมือสิบห้าไปนี่ ตบมือ
เมื่อยเด้
ไปไปไป มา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 
กะทั้งยาแล้วกะทั้งเงินเอาอะไรให้กินแทนน้ำเปล่าเนาะแล้วก็ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าคนตะกี้เพิ่นวัน น้ำน้ำต้นกกซาดนะพี่น้องไปหาตัดแล้วก็กล่องเอาน้ำมันเนาะ มันก็เป็นน้ำใสๆรสชาติจืดๆคือน้ำเปล่าแหละทอดแต่ว่ามีกลิ่นมีกลิ่นอันต้นกกซาดเท่านั้นแหละ เป็นน้ำคือน้ำเปล่านี่แหละรสชาติจืดๆแล้วก็เปลือกนั่นเปลือกนี่เอามา ทานเปลือกข้างนอกมันออกแล้วก็ ล้างน้ำแล้วก็ทาเกลือจักหน่อย ปิ้งใส่ไฟเนาะ ปิ้งใส่ไฟแล้วก็เสน้ำให้กินก็กินหลายๆอย่างทั้งยาเนี่ย แล้วก็ตามวิธีแบบ ธรรมชาติโบราณแน่เพิ่นก็บ่กินหลายเนาะกินเทื่อละนิดละหน่อยนะปนกันไป
ช่วยหน้าปะ
เอาไผมาเคลียร์นี่บักด้า อย่าพาแบบตากแดดเลย
ช่วยหน้าปะ
เริ่มจากเป็นลายมือแล้วแต่ว่ามือวานนี่มือวานนี่กับมือนี่แหละ อาการออก แต่ว่าถ่ายฮะตะวิดก็เริ่มถ่ายปกติมันถ่ายมือละเทื่อไอ้กินรดน้ำมันนั่นแหละ
น้ำ เกลือ
น้ำเกลือแหละ เขาเอิ่นยังเกลือแร่
มามา
ด้าก็คาบนั่นคาบนี่มาหาให้ผู้เจ้า ด้าขี้อ้อนด้าขี้ลิ่น หาคาบนั่นคาบนี่มาให้ผู้เจ้า
น้ำกินน้ำ
กินกับบ่ได้อยากกิน กินกินแล้วกิน ช่องช่องเดียวยังน้อยหนึ่งกับบ่กินให้มันเบิดจากเถื่อ ใจยังให้กินมือละลายช่องเพิ่นบ่ค่อยกินน้ำ
อ้าตกตก มาข้าวจะมาให้
บ่กินนะดิค่ะ เด็กน้อยเป็นนายไปหาหมอมื้อเช้านี่ก็เพิ่นว่าเด็กน้อยเป็นนาย
นี่
เขาเอิ้นเป็นมุกภาษาบ้านนอกเขาก็เอิ้นมุกขี้หากเนาะ ทั้งหากทั้งขี้ทั้งเป็นไข้พร้อมกันสามอย่างนะพี่น้องเอ้ย
วันนี้ไม่ได้ พาไป พาไปที่แม่เบิ้งพามายังนี่
<laughs> ข้าไปเฮ็ดยังตุกน้ำนะเอาไปจูดไผ่ทิ่มหัว
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ นี่
กินน้ำอีกกี้
น้ำกินน้ำ
ให้กินให้กินหลายๆนะ เฮ้ยมันบ่ได้กินยากอะแค่เห็นได้
มากินนี่ดิกินน้ำอีกกินน้ำอีก
คนแขะยาเดี๋ยวนี้
มากินน้ำอีก
ผัดเด็กน้อยก็จะผัดบ่อยากสีดให้เนาะถ้าบ่จำเป็นดิ
เฮ้ย ไอ้กี้
คนแขะยาก็คือหมายความว่ากิน
นี่ก็หมดได้ อ่ะกินน้ำกินน้ำ
กินยายากยากแนมบักด้าเฮ้ยบักด้าย่างไปย่างมา
อืมโอ้ได้นี่
อืมอย่าจับมันจับมัน จับจับปักด้าอ่าฮะพอดีพาไปล้างมือเลยค่ะ อ่าบัดสิเอาอะไรมันก็บ่ให้ปักด้ามันคาบมาคือชื่อๆค่ะ
ไปล้างมือสนาไป
ล้างมือล้างหนังตามันแดดนะคะ
ไปไปให้มันฉวบมือนะไป
แน่ญาติเอาน้ำบักด้าจนได้ระวังมันอมเด้อ ไปล้างมือให้บักด้าลูกให้บักด้าอ่าบักด้ามันเอาคืนนะคะ บักด้าให้บักด้า ลิ้นอยู่ยามลิ้นแต่ก็ลิ้นไปลิ้นมาก็อยากให้อารมณ์บ่ค่อยดี
มันฉวบมือเด้อ
บักด้าว่าญาติของข่อยเฮ็ดหยังบักด้า
หักต่อแล้วไปเลย
บักด้าเกิดน้ำรังมิวกี้อีกแล้วนี่ บักด้าเกิดเดือนเดียวกับพลอยชัยเกิด
อืม ไปไป
บักด้าเกิดก่อนบ่เกิดก่อนอาทิตย์หนึ่งบ่เฮ้ย เกิดก่อนพลอยชัยนี่ มิวกี้ว่าแล้วแต่เดือนพฤษภาพุ่นเนาะมิวกี้ พฤษภาปีที่แล้ว
ทิมซะทิมให้บักด้าซะ
ทิมลูกทิม ให้บักด้าซะนี่นี่บักด้านี่
เออมันจะได้ฮะทิมให้มัน
นี่มันดี ล้างมือเด้อบัดดีล้างมือสะอาดล้างมือล้างปากเลย
ไปไปไปหาจ้าไป
เฮงเฮงบ่สบายอยู่เนาะ
น่าเป็นกันให้
ล้างให้ดูได้พอเพนลินพันดินนี่ มาลูกมาให้บักด้ามา ของบักด้าดินี่ด้าเอ้ยด้าคาบลิ้นนะฮะ นี่ด้ารอรอเอาขวดดิเห็นมั้ ด้าด้าใช้ด้าด้าเด้ พอใช้พอใช้พอใช้มิวกี้ใช้พอใช้เด้ พอใช้เนี่ยหาเอ้ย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 อันนี้ค่ะเอาเอา เอาให้มัน
ได้ นี่ของมึง อืม ไปไปล้างมือ
ไปเลยได้แล้วไปใช้ทะไก่ขาหัก เอาเช็ดเช็ดเป็ดลิ้นน้ำมิแต่มันลิ้นนะมันจังบดน้ำเออเป็ดตัวนี้เป็ดแม่ผัก
มาล้างมือ
มันเมื่อยผักไข่มันก็เอามาลิ้นน้ำนี่ ล้างมือให้ดูดู
นะคะนี่
ว่าเพิ่นลิ้นอยู่เทิงเฮือนเทิงเถอะคานเอาตำกระจงกระเจ เจเฮือนเนาะ มีขี้ฝุ่นขี้ยังไปงุมบ่ ฮะเป็ดมันลิ้นน้ำให้เป็ดมันลิ้น
มาสวยหน้าไหมสวยหน้าเสริมหล่อไหม
บ่ได้มัดผมให้
มันดีดสิกู
จักหน่อยจังเช็ดโตให้ เช็ดโตให้ก็ต้องสองคนได้ช่วยกัน ใส่เพิ่นเพิดกันยังยากคนใส่ชงให้ก็ยาก
ไปส่งผมก่อน
<laughs> เป็นคือผู้ชายค่ะเสยผม เพราะว่า
ช่วงรอช่วงรอ
เอาเพิ่นว่างนอนลงปุ๊บแล้วเพิ่นก็คว่ำปุ๊บแล้วเพิ่นก็ อยากค้านไปโลดอะเด้จับเพิ่นมาใส่เพิ่นก็ จับดึงเพิ่นไว้เพิ่นก็ให้เลย เลยเช็ดโตให้ก็ต้องสองคนเสร็จเมื่อวานนี้อาบน้ำให้
นี่ รอคนรอ รอมิกกี้คนรอ
มื้อนี้บ่อาบให้น้อง
นี่
คือผู้ชายนะอุ้มไปทางไหนก็เจ้าก็ว่าผู้ชายบ่ว่าบ่ว่าผู้หญิงอ่ะขี้ดังหะนะรูปให้ในขี้ดังรูปออกดีๆแล้วเอาน้ำรูปให้นะ
รอแน่บัน
สิเสร็จอันนั้นรูปยิบออกยิบออก
อืม
แล้วเราเชยผมขึ้นเท่เลยมิวกี้เอ้ย คอกันเหนียวๆมันจะหน่อยจัง คำคำกว่านี้จังเสร็จให้เพิ่น
ฮะไป รอรอละ
เอ อบักมิวกี้ บักมิวกี้เอ้ย ว่าจะเขาหลดที่ลูก
อืม บึ้นบึ้นจนมันใหญ่นิดหน่อยกะขี่เป็นแล้วนี่ ตัวขีบน้อยมาให้แล้วนี่
นี่นี่หัวเขียวตั้งแต่มือนะพวก
เป็นกับไป
ยังหัวเศร้าอยู่ เอาอันผ้าอ้อมคางไผ่ดาดให้ เอาผ้าประคบร้อนให้โบมิวกี้ ยังเคี้ยวอยู่ความวางหันก็เคี้ยวแล้วก็หายไปเลยวันนี้มาเคี้ยวใหม่อีกเลย ตำเหลี่ยมโต๊ะ ดื้อจับนั่นจับนี่ยืนแล้วก็ ล้มล้มแล้วหัวไปตำเหลี่ยมโต๊ะคาโต๊ะเป็นอันนั้นมันเนาะ
เงิน เงิน
อืม
เรียนนี่
เสร็จนี่ยา คอยป้อนยาวังเที่ยงนี่เฮ้ย เฮ้ยชะคอเหนียวยาน้ำเชื่อมเหนียวค่ะ คายถิ่มมดบ่ยอมกินเลยให้เอกเอก ให้กวักกวากสัมพีเอาผลไปเห็ดวิจัง จับกินยาบ่กินจักนี่คอยเลย ใส่ เอาลงไปในนม ยาบ่วงหนึ่งเทลงไปในนม
ไปบึ้นบึ้นบึ้นไปเลาะต่อเฮา
เก็บไปในนมก็กินไปครึ่งขวดยังอยู่ครึ่งขวด ไปสิแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละมือที่เห็นวิจังจะไปใช่เนาะไม่ยังอะ
อ๋อ มาแล้วขวัญเหลือเนี่ย
บักด้าแล้วก็บักเกอร์ส่วนมากบักด้าขัดขวัดลายกว่าหมู่
เมื่อเพอล่มเพอ
จะไปเหยียบทั้งเทิงนะมันเด้อ
เป็นล่องแข่งขา ผิดย้อนเนี่ย
ป้าตะบิดฮอตฮอตอยู่ผีได้เหยียบไก่น้อยเป็ดน้อย ตะบิดฮอตอยู่ผีได้แล้วมันขวัดยาวไปแล้วมันก็ตัวที่มันขวัดเข้าไปมันก็ทมทมตัวนี้แต่ก็ขวัดยาวไปเรื่อยๆเจ้าเอาบทมจะเผื่อเอาจกเอาสว่านมา
ทบมันก็ขวัด
สวะทม
ไปทบมันละเท่านั้น
จะทมเธอหนึ่งละ ตะบิดอยู่พี่ได้พี่น้องยาวมัวพี่ได้พอมันขวัดไปเรื่อยๆอันที่มันขวัดมันก็ทม ซ้ำซ้ำบอลพนสิได้ลูกแบบนี้นะบอลมาสิได้ลูก บักด้าก็ขวัดบักเกอร์ก็ขวัดมันขวัดแล้วมันก็ลงไปนอนหลิ่นมันเย็นดีมั้ง เห็ดอึดในเห็ดเห็นเนาะนาง แล้วก็รถปีนลงข้างๆเจ็บอีกหัวแตกอีกฮะ
มีปีนมีปีน ไม่ได้หลอกแล้วว่า อืมอืม อืม
เอาเอาระวังระวัง
อืม อืมอืมอืม อืมโอ้เพื่อนในเกียร์
เพื่อนแล้ว ติดรถจังมีแต่เหยียบอีช้างพี่ยาวขึ้นมาถึงเฮือน
อืม
ป้าเท่ลี เท่ลี
อืม อืม อืม
คนน้อยเอ
อื้ม
ย
อื
ช่วงนี้แถวบ้านเนาะบ่ว่าหมู่บ้านได้แถวลาวมักเป็นเด็กน้อยเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอ แล้วก็ แล้วก็เป็นคือมิวกี้นี่ก็เป็นนั่นหยังก็
อืม อืม
หากเนาะหากก็คืออ้วกแล้วก็ถ่าย ถ่ายเป็นน้ำคือผู้ใหญ่เจ็บท้องมือละลายลบคือคนท้องเสียนี่ แล้วก็เป็นไข้ขึ้นพร้อมสองสองอย่างนี่ อันดับหนึ่งเลยนะสองอย่างนี่ ที่เด็กน้อยเด็กน้อย รักเดือนไปหาเด็กน้อยรักปี ปีปลายสองปีสามปีเนาะ กับเด็กน้อยน้อยๆขึ้นไปนะพี่น้องฮอดสองสามปี
โอ้เพื่อนมันเกีย
เกิดมากมาโอ้เปื้อนเด้เบิ่งดินรถเหยียบขี้ไก่ก็มีฮะ
อืม
กระเบื้องกระเบื้องสีขาวเปื้อนเปื้อน
อืมหมดสุกแล้วหมดสุกแล้ว
ชุกแม่น้องหนัง ชุกสิ
สุกแล้ว
งานจอดรถเพิ่นเพิ่นให้ ชุกค่อยสิชุกค่อยแม่สิ
บ่
คนเฮงลมบ่ดีไว้เนี่ย ดีหลดลมเฮ้ยกระเบื้องฮานานั่นนั่นโอ้ย
อืมไอ้ยะไอ้
ปะชี่ชั่วเดี๋ยวกระตกใส่หัวใส่พื้นกระเบื้อง
อืม อืมอืมอืมไปลงลงอะไร
ตอดเงาอึกๆนะฮะ
ลงข้างหลังบ่ อืมอืมอืม
ลงทางใดทางหลัง
อืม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 
เป็นอยากลงเนี่ยเทิงมันหอมเลาะไปเลาะมาอยู่ก็บ่ม่วน
อืม
ระวังเด้อเห็ดพิสดารเงียงเอียงข้างไว้
อืม
ลูกเจ็บพอแห้งดอกฮะ
อืม อืมอืม อืม อืมอืมอะไรไม่กินอะไร
ค่ำเติบเลยยังบ่ค่ำไปเลย
นะ
อีนางเช้าแล้วลูก
อืม อืม
เดี๋ยวกินข้าวแล้วจังหน่อยตอนแรงกะ ป้อนยาอีกแล้วนะ
แล้วอะไร
พอดีคนงายหลังตึกตึกตึกอึดแนวเห็ดจากไหนเว้ยขึ้นมายังรถเข็น
อืม อืม ตึง
โอ้
อืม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 อยู่ก็ อืม
ระวัง
ตึง อืม อืมอืม
<laughs> คนน้อยเอ้ย
ตึง อืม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 
สวยหน้าแล้วคือว่าหน้าเกลี้ยงหน้าใสลงมาเลย
จะได้ป่ะนี่
ปัดผมขึ้น
ตึง
ไปทางใดพักก็ว่าเออคือผู้ชายก็คือผู้ชายนะ เวลาตื่นเช้ามาสวยหน้าเพิ่นล้างหน้าเพิ่น
อืม
หน้าขาวหัดหัดแข้งขาดำขาวดำขาวเลยได้พอเพิ่นตากแดดตากลมได้เนาะช่วง
ตึง ตึงอ่า
คืออยู่เฮือนกับตากแดดตากลมลงเถอะ
อืม
คอยเมื่อยลิ้นอยู่ห่มเฮือนตัวนั้นคอยก็เอาผ้าแดดแวบมันนี่แต่ละมือ มันก็
อืม
ตากแดดตากลมแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำหันก็ดำแห้งก็พอเข้ามาบ้านก็ช่วงหนึ่งเพิ่นก็สิม่าน มันเป็นตามช่วงเนาะเป็นตามช่วงวัยมันน้อยๆเดือนหนึ่งสองเดือนห้าสามเดือนก็สีดำพอสี่ห้าเดือนห้าหกเจ็ดเดือนก็สีขาวเนี่ย เจ็ดแปดเดือนพอหลายเดือนไปแบบว่าลิ่นลายเนาะ ตากแดดตากลมลายยังลายก็เริ่มดำเข้าดำเข้า ดำเข้าจนผู้ใดเป็นชาวผู้ใดจังสีขาวอีกบ่ได้บ่พี่มิวกี้ บัดใหญ่จังไงแห้งดำคักแล้วไปลิ่นตากแดดตากนายนะหมู่ เป็นสาวผู้ใดสุบุรบัดตัวเองนี่ มังเหยียบเป็นน้อยเด้อ ก็โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
อืมขี้ไก่ขี้ไก่เอาเยอะ
มื้อใดก็มาพบมาพ้อกับมิวกี้อีกแล้วพี่น้องก็อย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณสำหรับ
เห็นบ่เป็ดน้อยนะ
เอฟ ซีเพื่อสุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมเนาะ
เอาเป็ดไว้ กาบกาบกาบ
ตักสิไปใช้แต่ละมือละวันกันนะ นี่แต่เท่านี้แหละบ่อยู่เพื่อนก็อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย ย้ำให้ย้ำหน้าก็อยู่ให้อยู่หน้าตลอด เป็ดน้อยมันเริ่มอยากกินเลยเด้ พอใกล้จะค่ำ ไปแล้วพี่น้องว่าอะไรห่างสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีปะลุงเมื่อกี้
ดีไหม ดีไหมดี
เป็นแต่ตบมือสวัสดีสบายดีขอบคุณจ้าทุจ้ายังบ่เป็นซ้ำฮะ
ไปดีไหม ไปดีไปลุง ไปดีไปลุง
สวัสดีจ้าสิลองจับมือพร้อม
ฮัลโหลเว้ย
เดี๋ยวมือลูกแบบมือออกเออ
จ้า จูจ้า
ก็ซ่อนอยู่เรื่อยๆได้มือหนึ่งลายลบก็ซ่อน
จูจ้า
หานเขาเขาบอกว่า
เอามือ
ขอบคุณจ้าทุจ้าเขามีแต่ตบมือ
เอามือ
แต่ว่าเห็นหยุบมือยังบ่เป็น พักมือแบบแบบได้หรือนะ
หอมพอเลยหอมพอเลย
หอมปะ ปกติบอกว่าหอมพอในห้องแม่แน่นี่บ่หอมแต่เมื่อวานนี่จักเพิ่นเพิ่นมือวิช้างดอกเมื่อวานนี่
จุ๊บ
หอมได้หอมได้ยามใดก็หอมวับหอมวับ
อ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
แต่เก่าเพิ่นบ่ได้เคยหอม
อ่าให้
หอมบ่ เพิ่นหอมติ
เป็นเขินหอมไม่เขินจุ๊บ
บ่เฮ้ยเขิน
อ่ะ
อีกดึงหมวกเจ้าโอเคพี่น้องไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง มิวกี้ดึงหัวพอ